Xiaomi Mi 11 อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของโลกที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 875 ตัวท็อปเวอร์ชันใหม่ คาดว่าจะเปิดตัวสิ้นปีนี้ เผยดีไซน์ Huawei Mate 40 Pro Plus จากผู้ผลิตเคส พร้อมสเปคจากกล่องบรรจุภัณฑ์ ลือ Samsung ซุ่มพัฒนาชิปเซ็ต Exynos รุ่นไฮเอนด์ 2 ตัว เผยมีรุ่นหนึ่งใช้ GPU จาก AMD คาดว่าจะมาพร้อมใช้งานในปี 2022 สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ POPOB Channel IT นะครับ มาอัปเดตข่าวสารแบบนี้เป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.เช่นเคยครับ และก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดถูกใจกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi 11 บ้าง เขาบอกว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของโลกนะครับที่จะใช้ชิปเซ็ตตัวแรงสุด เรียกได้ว่าชิปเซ็ต Snapdragon 865 Plus ชิปเซ็ตสมาร์ทโฟน Android รุ่นท็อปในปี 2020 กำลังจะเป็นอดีตไปแล้วนะครับ เมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัวชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Snapdragon 875 และล่าสุดนะครับก็มีเบาะแสที่น่าสนใจหลุดออกมาเพิ่มเติมครับจากแหล่งข่าวของประเทศจีนได้มีการระบุว่า Xiaomi Mi 11 ที่เป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จากค่าย Xiaomi อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของวงการที่ได้ใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm ในรุ่น Snapdragon 875 รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใครครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย tipster ชื่อดังได้มีการระบุบน Twitter จากทาง Qualcomm นะครับว่าจะมีการเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon 875 ในวันที่ 1 ธันวาคม และจากแหล่งข่าวหลุดอีกแหล่งหนึ่งในประเทศจีนก็มีการระบุว่า Xiaomi Mi 11 ก็อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมด้วยเช่นเดียวกัน และอาจจะวางขายในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนี้อาจจะทำให้ตัว Xiaomi Mi 11 รุ่นนี้ได้ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ เผยดีไซน์ของ Huawei Mate 40 Pro Plus จากผู้ผลิตเคส ได้มีข่าวเพิ่มเติมนะครับ มีการโพสต์บนสื่อ Twitter ในต่างประเทศ เป็นภาพของกล่องบรรจุภัณฑ์ของตัว Huawei Mate 40 Pro Plus โดยดูจากดีไซน์ของกล้องจะเป็นลักษณะทรงแปดเหลี่ยมแบบเดียวกับ Huawei Mate 40 RS Plus Design ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาถึง 5 ตัวครับ ในขณะเดียวกันที่ Huawei Mate 40 Pro เฉยๆ มีแนวโน้มว่าจะให้กล้องหลังมาเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ บนฐานกล้องวงกลมอีกแบบ ซึ่งในระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ก็มีอีกบัญชี Twitter หนึ่งได้มีการแชร์ภาพของตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei Mate 40 Pro Plus ออกมาด้วย เผยให้เห็นถึงสเปคข้างๆของกล่องนะครับ ซึ่งระบุว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ RAM 12 GB รอมหน่วยความจำในตัวเครื่อง 256 GB และรองรับเครือข่าย 5G โดยใช้รหัสรุ่นว่า NOP-AN00 ครับ ทั้งนี้หัวเว่ยจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei Mate 40 Series ในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ หรือก็คือวันนี้เนี่ยแหละ อย่างน้อยเนี่ยมีทั้งหมดถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับ คราวนี้ต้องมารอรุ้นกันแล้วว่าทั้ง 4 รุ่นไม่ว่าจะเป็น Mate 40 Mate 40 Pro Mate 40 Pro Plus และ Mate 40 RS Plus Design จะมีดีไซน์หน้าตาเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า และมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมไหม เปิดตัวแล้วเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่ออีกข่าวหนึ่งครับ มีข่าวลือกันว่านอกจากจะมีชิปเซ็ต Exynos 1080 แล้ว ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานของค่าย Samsung ยังอาจจะมีชิปเซ็ตรุ่นท็อปอีก 2 รุ่นเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุด ซึ่งได้เปิดเผยว่าชิปเซ็ตตัวใหม่ที่แอบซ่อนไว้เนี่ยจะเป็นชิปเซ็ตที่มี GPU มาจากค่าย AMD แต่กว่าจะพร้อมใช้งานเนี่ยคาดว่าน่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ โดยแหล่งข่าวขาประจำอย่าง iUniversal แหล่งข่าวหลุดของ Samsung ที่ค่อนข้างแม่นอยู่พอสมควรนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า Samsung ได้กำลังพัฒนาชิปเซ็ตระดับ High-End อยู่ 2 ตัว ได้แก่ Exynos 9855 ในซีรีส์ของ Galaxy S22 และ Exynos 9925 ซึ่งเจ้าชิปเซ็ตตัวนี้แหละเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Samsung ที่จะนำ GPU ของ AMD มาใช้งานในหน่วยประมวลผลดังนี้ด้วย เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ Samsung เพิ่งเปิดตัว Exynos 1080 ไปหมาดๆโดยชิปเซ็ตดังกล่าวมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร และก็ทำคะแนนผล AnTuTu Benchmark หลุดออกมาได้ถึง 700,000 คะแนนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับชิปเซ็ตทั้ง 2 ตัวยังไม่ได้ใช้งานใน Galaxy S21 และ Galaxy S21 Ultra ที่เพิ่งมีภาพหลุดออกมาก่อนหน้านี้มันมาด้วย ก็ต้องมารอรุ้นในปี 2022 นะครับ อาจจะได้ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่ตัวนี้ก็เป็นไปได้ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย